Everyone. สวัสดีฮะ สวัสดีครับทุกคนครับผม <chuckles> อืม ไม่มีอะไรจริงๆแล้ววันนี้คือแบบว่าง แวะมาเยี่ยมน้าแล้วก็ มาเที่ยวทะเล ทะเลอยู่ข้างหลังเนี่ย Yeah. นานๆทีจะได้มาเล่นทะเลคือแบบเห็นทะเลก็โอเคแล้วล่ะ ขอให้ได้เล่นหรอกนี่ โอ้ยอีดอก ไม่ใส่ละ ไม่ใส่ละ Very difficult to wear. Then I will put it here. ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ <sighs> ขอเดินวนฝั่งรถอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เนาะ แบบดีอยู่ครับผม Oh my god เราจะล้มไหมเนี่ย สวัสดีครับ ก็แค่มาทะเล ชมทะเล เล่นทะเล ก็แค่นั้น เนาะ ก็ไม่ได้อะไรเลย Hi. Hello. บันทึกไว้ เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งแบบอย่างน้อยๆก็คือได้มาอยู่ที่ทะเลแล้วก็ได้มาเจอทะเลจริงๆแล้วหลังจากที่แบบหายหน้าหายตาตอนที่เป็นโควิด-19 ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2022 แล้วก็ในที่สุดแล้วเราก็มาได้เห็นทะเลแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงไปเล่นถ้าหากว่ามีโอกาสลงเล่นก็จะลงไปเล่นเนาะ ฮ่าสนุกดีแฮะก็ nothing เก็บบรรยากาศเฉยๆ เก็บไว้ <chuckles> Yeah, here. เป็นเรือประมงครับผมที่เขาทำมาหากินในหมู่บ้านสำหรับชาวบ้านในบริเวณแถบนี้ครับนี่เลยทั้งสองฝั่งจริงๆแล้วฝั่งนั้นก็มีอือฮึไปกันต่ออีกหนึ่งที่นี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ห่างจากบ้านประมาณ7กิโลแล้วก็บ้านน้าอยู่ที่นี่แล้วก็หน้าบ้านอยู่หน้าทะเลเลยก็นั่นแหละก็ถ้าหากว่ากลับมาไทยบ่อยๆก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นน้ำบ่อยๆตั้งแต่ฝันมานานแล้วว่าจะได้เล่นน้ำทะเลหรือเปล่าและนี่ในที่สุดมันก็มาถึงแล้วเอ้ยคือดีอยู่นะถือว่าอากาศดีวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสังเกตว่ามีเมฆนู่นมองฟ้าแต่ไกลเลยอากาศดีอยู่เดี๋ยวไว้ไกลเจอกันนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเอ็นยังไงวะ How to end?